ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
หากชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมายหลากหลายที่ต้องเผชิญความหวังอีหลา หากหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหินเดินตามความฝันมา ไกล หลายเทื่อห้องไห้ท้อใจ ยามมีดราม่า ลอยพันปัญหา ต้องมา หาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อรู้ตนแน่เด้อฝากเป็นแห่งใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทยเมืองนอกแดนไกลบ่ใจ ลาแน่ คอยแพ้ ในใจ บ่มี ใครเห็นชีวิตลำเค็ญปัญหาเข้ามาลางแก่ถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงบอกใจเทแท้ มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา หากแพงรู้ตนคำลาในเขาดามา ลาแน่เด้อ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีพ่อพ่อแม่แม่พลังของทุกท่านนะคะขอบคุณกำลังใจพี่น้องชาวไทยแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆเด้อค่ะ โอ้ยแพ้ ในใจบ่มี ไผเห็น ชีวิตลำเค็ญปัญหาเข้ามาลางแก่ถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงบอกใจเทแท้ มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีลาน้อย สิสู้บ่ถอ ยค่อยๆเส้นลอยน้ำตา ขอบคุณในหลายแห่งใจที่มอบให้มาหากแห้งลดโดนคำลาให้เศร้าดังมาอีลาแน่เด้อ ขอบคุณกำลังใจแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องชาวไทยสุขุมทุกคนหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณเสียงตบมือพี่น้องด้านหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณพี่น้องจังหวัด ขอนแก่นสุขุสุขคนกำลังใจแฟนคลับแฟนเพลงเสียงอิสานและกับพ่อพ่อแม่แม่พลังบวกทุกทุกคนที่ให้กำลังใจลาและก็ทีมงานคุณยาขอบคุณโอกาสหลายๆเด้อค่ะ กอดใจให้ลาเนี่ยค่ะ วอนวอนวอนหัวใจซึ่งห่วงหาวอนยามนอนก็กอดหมอนแทนอายบอกเคยลืมมากะทีเนื้อทั้งกินเนื้อสะตอผักใหญ่ ยามกินมาสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงรอเดิมตายสิ่งโวยวายอย่างเด้ผู้เบา อดใจรออีกสักที ทั้งปีนี้นัดกันแล้วเบา ปีสิมาจึงพอกันน้อเฮา น้องสิตามคืนทิน กะทิน ขอบคุณมาลัยน้ำใจน้ำกันละกันเด้อค่ะ นะ ทั้งกินสะตอพังไทย อยากกินมาสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่ว่ากะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายอย่างเด้ผู้เอา อดใจรออีกสักปี ถึงสินี้นัดกันแล้วเปล่าปีสิมาจึงพอกันน้อเฮา น้องสิตามถึงที่ กะเท ไปยาวน้องน้องกันละกันค่ะพี่น้องเสียงจากสาวลาวนะคะ ขอเสียงด้านหน้าเวทีเลยเด้อค่ะ ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไอ้และฟังไทยทั้งสาวไปกับมาน้ำเพื่อหางยาวก็จะมาและกินใจสาวลาวกินหอดแต่เจ้าแล้วผู้บ่าวฟังไทย นักไหว้พระธาตุพนมไทยข้าเดินส่งสาวลาวอีสานแต่คนนั้นละกินหอดพอไว้แต่ตะบันละกินหอดสาวไทยและได้อยากใจไอ้จะลืมสาวลาว ลมวอยวอยยืนใจลอยที่นอนผู้บ่าวเบอร์ลำโพงคนมองไหลลงยาวยาวยันหัวใจผู้บ่าวยันหัวใจผู้บ่าวบ่หักสาวลาวแล้วไปใจสาวไทย หากอายบ่มีใจสองบ่มีกันดอกสาวลาวบ่าวไทยลำพองเลยสิมาควงใจอยากจะได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเราบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา ลมวอยวอยยืนใจลอยทอดผู้เบาเบอร์ลำโพงพอทองไหลลงยาวยาวยันหัวใจผู้เบายันหัวใจผู้เบาบ่หักสาวลาวแล้วไปใจสาวไทย หากอายบ่มีใจสองบ่มีกันดอกของสาวลาวบ่าวไทยลำพองเลยสิมาควงใจอยากจะได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา ขอบคุณค่ะ
สุดๆนะครับพี่น้องครับโอ้โหบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับว่าแมน meeting แฟนคลับขอเสียงแฟนคลับอีหลาเขาได้เลย
ปาดอ่อนซ่อนนะคะ เอฟ ซี พลังบวกนะคะมือนี้เต็มร้อยเออได้ว่าเกินร้อยเกินร้อยเลยก็ว่าได้นะคะกับคอนเสิร์ตในมือนี้นะคะ
เอฟ ซีพลังบวก ครับผม ครับ กอดใจให้ลาแน่กอดเอาลาแน่เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากเนื้อฝากตัวน้ำในเด้อพ่อพ่อแม่แม่ทั้งฝั่งไทยแฟนคลับแฟนเพลงทั่วโลกนะคะ
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้
ฝากเป็นลูกในบ้านว่าในสวนน้ำเนค่ะ
ฝากได้บ่ รับบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์สุดยอดมากเดี๋ยวนะครับขออนุญาตสอบถามนะครับ น้องตอนว่าหูซึกจังไดมื้อนี้ได้มามอบความสุขให้กับพี่น้องทางอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเฮาและก็รวมไปถึง เอฟ ซี พลังบวกเฮา
ดีใจ
ครับผม
และก็ตื่นเต้นหลายพี่น้องบ่คิดว่าพี่น้องสิมาให้กำลังใจหลายวันนี้
ครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นนะครับน้องก็ตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็นบรรยากาศที่ต้องบอกได้เลยว่าอบอุ่นมาก
อบอุ่นเลย
อบอุ่นมากนะครับพี่น้องมาให้กำลังแห้งใจหลายนะครับน้องคำหล้านะครับบไดอยู่กับเฮาแค่ช่วงนี้นะครับเพราะว่าจะมามอบความสุขให้กับพี่น้องในช่วงต่อไปอย่างแน่นอน
โดยและก็มีซิงเกิลใหม่แก้กล่องมาฝาก
และ
พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นฝากเนื้อฝากตัวนำในเด้อค่ะ
ค่ะ
ครับ ฝากหัวใจพร้อมอ่ากอดเอาตุ่มเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
โดย
กอดใจให้ลาแน่นะครับในช่วงนี้ให้น้องคำหล้าเฮ้านะครับพักผ่อนก่อนด้านหลังเวทีเพราะว่าจะเตรียมตัวออกมามอบความสุขให้กับพี่น้องในช่วงต่อไปขอเสียงตบมือให้กับน้องคำหล้าครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากนะครับความสนุกของเรายังมีอีกเยอะครับพี่
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ